สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว เกี่ยวกับเขมรแดง และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกัมพูชา หลายคนอาจเคยได้ยิน แต่รู้ไหมว่าเป้าหมายหลักของเขมรแดงคืออะไร พวกเขาเชื่อว่าคนฉลาดคือศัตรู หมอ ครู วิศวกร นักเรียน ใครก็ตามที่รู้มากกว่าชาวนา จะถูกมองว่าเป็นภัยต่ออุดมการณ์คอมมิวนิสต์ของพวกเขา ไอ้พวกนี้มันเป็นชนชั้นนายทุน ต้องกำจัด Pol Pot สั่งการอย่างเด็ดขาด การศึกษาถูกยกเลิก โรงเรียนถูกปิด ใครใส่แว่นตาถือว่ามีความรู้ ต้องถูกส่งไปปรับทัศนคติ ซึ่งส่วนใหญ่มักจบลงด้วยความตาย ผลที่ตามมาคืออะไร ประเทศกัมพูชาล่มสลาย เศรษฐกิจพังพินาศ ผู้คนอดอยาก การพัฒนาหยุดชะงักไปหลายสิบปี การฆ่าคนฉลาดคือการทำลายชาติอย่างแท้จริง เพราะคนเหล่านี้คือฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า หากขาดพวกเขาไป ประเทศก็เหมือนเรือที่ขาดหางเสือ พร้อมที่จะอับปางได้ทุกเมื่อ เรื่องนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่พวกเราต้องจดจำเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครับ